โรงเรียนบ้านแม่รัง พลานามัยดี มีความรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านแม่รัง มีจุดเด่นเป็นโรงเรียนต้นแบบหลายด้าน ได้รับประกาศเกียรติคุณในเรื่องการจัดโครงการเลี้ยงไก่ไข่แบบบูรณาการผสมผสาน เป้าหมายหลักคือ เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ในเรื่องการเลี้ยงไก่แบบครบวงจร นำไข่ไก่ไปบริโภคเป็นอาหารกลางวัน จัดจำหน่ายเป็นรายได้เสริม และมูลไก่นำไปใช้เป็นปุ๋ยในการปลูกผักทั้งของโรงเรียนและแจกจ่ายให้ผู้ปกครอง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีโครงการปลูกผัก เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา เพาะเห็ด ซึ่งทุกโครงการสามารถเชื่อมโยงผสมผสานกันได้เป็นอย่างดี ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง มีความรู้ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้